บ๊ายบาย เรามาซื้อซูชิกันนะทุกคน
ขายอาหารตามสั่งด้วยนะดีเลย ผูกปิ่นโตได้ไหมอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่มีเจ้าไหนที่ใครเขาผูกปิ่น
เดี๋ยวพี่จะย้ายของที่เหลือก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปย้ายของแล้วเดี๋ยวเราเจอกันข้างบนครับผม
บายลูก
บ๊ายบาย
เดี๋ยวแม่เกลี่ยผมก่อนนะ
<laughs> บ๊ายบาย
เข้าหอวันแรกนะลูกนะ โอเค แม่ห่วง โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย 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 สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ 5:13แล้วนะคะ ก็ตอนนี้แม่กลับไปแล้วนะคะ ก็ เหงาแปลกๆเหมือนกันทุกคน มันเหงาแบบแปลกๆอะคือแบบถ้าสมมติว่า เรามาหอแล้วเขาเรียนปกติในเทอม2อะมันจะคึกคืนกว่านี้เยอะเลย เพราะเพื่อนๆก็จะเข้าวันนี้กัน แต่ว่าวันนี้ก็คือเพื่อนก็ไม่เข้ากัน เพราะว่าใช่ค่ะทุกคนเทอม2เรียนออนไลน์อีกแล้ว แบบมันเรียนออนไลน์อีกแล้ว คือพีบอกเลยว่าออนไลน์พีแบบไม่มีสมาธิเลยเว้ยทุกคน มันเรียนไม่ได้จริงแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็พี่ว่าวันนี้ว่าจะเริ่มอ่านจีน เริ่มแบบเรียนจีนนะคะ แบบเป็นการแบบให้รู้สักนิดนึงก่อนที่จะเริ่มเรียนจริงๆวันพรุ่งนี้ก็คือเรียนจีน1นะคะ แล้วก็ว่าจะทวนเยอะด้วย เนาะที่เรียนไปเทอมที่แล้วก่อนที่จะเข้าเรียนแบบ เริ่มเรียนในเทอม2ให้มันต่อๆกันหน่อยไม่ใช่ว่าไม่รู้แบบลืมไปหมดเลยแล้วไปเรียนต่อเดี๋ยวมันไม่ได้อะไรเนาะก็วันนี้ก็จะทำ2อย่างนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรพี่ก็ไม่น่าจะออกไปไหนด้วย แล้วก็พี่ว่าจะลองเรียนออนไลน์ที่หอนี่แหละไปสักสัปดาห์หนึ่งก่อนอยากรู้ว่ามัน work ไหมยังไง กลัวว่าจะเหงามากไปก็อาจจะกลับไปเรียนที่บ้านในอาทิตย์ต่อไปแล้วก็สลับกันไปเนาะไม่รู้จะได้อ่านตอนไหนอาจจะไม่อ่านตอนนี้หรอกอาจจะกินก่อนนี่นะคะข้าวเย็นของเรา ซูชิ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าการอยู่หอครั้งแรกวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ
ร้านมันมีเยอะมากเลยนะ แต่ทำไมทุกคนต้องบอกว่าเวลาซื้อทองต้องซื้อฮั่วเซ่งเฮง สร้อยหนึ่งสลึง ไอ้ทองมันมีแบบ96 90 ทองมันจะเปอร์เซ็นต์สูง อ๋อเวลาขายก็จะได้ราคา จริงๆผมไม่เคยรู้เลยว่าจะซื้อทองร้านไหนแล้วทุกคนรู้ไหมครับถ้าจะซื้อทองเนี่ยซื้อที่ไหนเขาบอกว่าต้องซื้อฮั่วเซ่งเฮงฮั่วเซ่งเฮงนะ
กันแล้วออกเสียงเป็นภาษาจีนได้ ด้วยเหตุนี้เองเราจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ระบบการ
ตอนนี้พี่ก็กำลังเรียนจีนนะคะ ก็ตอนนี้ประมาณกี่โมงเนี่ย 6:30นะคะ ก็ เรียนไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนที่จะไปอ่านต่อขอพักก่อนนิดนึงแล้วกันเราจะพาทุกคนไปดูวิวข้างนอกกันตอนกลางคืน นะ ไป ฮัลโหล นี่ค่ะ เนี่ยข้างก็จะมีลานจอดรถได้ แล้วจริงๆตรงนี้ก็จะมีลานจักรยานอาจจะทุย ลานจักรยานทุกคน ที่จอดจักรยานตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตรงระเบียงนะคะ ว่าอากาศมันเย็นเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยท้องฟ้าดี นี่ก็คือพัดลมของเรานะคะ พี่ยังไม่ได้เปิดแอร์กลัวเปลืองแอร์ แต่ว่าแบบอากาศในห้องมันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นที่ต้องแบบเปิดแอร์อะเดี๋ยวค่อยเปิดตอนจะนอนแล้วกัน ภูมิใจในมุมอาหาร มาก โอ้โห นี่อาหาร โอ้ เต็มไปหมด อยู่ได้แล้ว เรื่องกินเรื่องใหญ่ นะคะ มุมอาหารไมโครเวฟ โอ้ เรียบร้อย อยู่ได้แล้วทุกคน เรากลับมาเรียนจีนกันดีกว่าทุกคน
ก่อนอื่นเรามาเริ่มรู้จักเส้นขีดของอักษรจีน
ทุกคนก็อ่านเสร็จแล้วนะคะ 1 ทุ่มแล้ว ก็ ว่าจะ นั่งเล่นโทรศัพท์หรือใดๆไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำเนาะ จีนมันยากเหมือนกัน ใช่อุตส่าห์หนีจีนมาตอนประถมก็มาเจอจีนอันนี้ แต่จริงๆก็เลือกเองนั่นแหละ แต่ก็ แล้วก็ตอนนี้พี่กำลังจะเขียน planner นะ bullet journal นั่นแหละทุกคน เหมือนชีวิตต้องการทำอะไรเยอะแยะเลย แล้วก็จัดระเบียบตัวเองไม่เป็นเลย ก็เลยนั่งเขียน planner ก็ทำให้เราจัดระเบียบชีวิตได้ดีขึ้นนะคะ ก็จะนั่งเขียนว่าแต่ละวันอยากทำอะไร อย่างจีนเนี้ยที่ไปเจอที่มันแบบ เป็นแบบสอนทีละบทอะไรเงี้ย ก็เลยว่าจะเขียนว่าวันไหนเรียนบทไหนบ้าง ดูขยันปะ เหมือนใช่ไหม
20 minutes later.
โอเค เขียน planner เสร็จละ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันนะคะ แล้วก็คิดว่าปิดคลิปแค่นี้ดีกว่า ที่เหลือน่าจะไม่มีอะไรละ เล่นโทรศัพท์เล่น iPad นะคะ ก็คลิปนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้นะคะ ก็ดูเป็นการเข้าหอค่ะวันแรกนะคะ ถ่ายเป็นความทรงจำนิดนึงว่าดิฉันเข้าหอวันแรกด้วยการเรียนออนไลน์ที่หอ แล้วก็ไม่มีเพื่อนเข้าด้วยเลย แล้วก็เหงามากๆ ออกไปไหนก็ไม่ได้เพราะโควิด เป็นความทรงจำที่ดีจริงๆ เอาเป็นว่าก็เป็นความทรงจำอย่างหนึ่งนะคะ เริ่มต้น 2021 ได้ดีมากๆเลย ก็คลิปก็คงจะเพียงแค่นี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ใครอยากให้เห็นคลิปเกี่ยวกับหออีกเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเอามาทำให้เนาะ แล้วก็คลิปเกี่ยวกับ MUIC เนี่ยจะมาตามมาแน่นอนนะคะ พอเปิดเทอมวันพรุ่งนี้แล้ว แล้วคลิปนี้จะได้ลงเมื่อไหร่ จะได้ลงเมื่อไหร่ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ารอติดตามกด subscribe ไว้เลยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย